แฮร์รี่ เคน ยิง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ประตู สร้างสถิติดาวซัลโวอันดับ สาม เท่าแอนดี้โค แฮร์รี่ เคนกองหน้าตัวเก่งของสโมสร tottenham hotspur ที่บุกไปถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ สองต่อศูนย์ ในเกม premier league นัดที่ สี่ เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา จากรายงานข่าว เกมนี้กัปตันทีมชาติอังกฤษยิงไป สอง ประตู พาทีมไก่เดือยทองขึ้นมาอยู่อันดับ สาม มี สิบ คะแนนเท่ากับแมนซิตี้และไบรตัน ขณะเดียวกันผลงานในนัดนี้ของแฮร์รี่ เคน เป็นการทำสถิติดาวซัลโวในการยิงประตูสูงสุดตลอดกาลของ premier league อยู่ในอันดับที่ สาม เท่ากับแอนดี้โคอดีตแข้งแมนยู ที่ลงสนามตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ถึง สองพันแปด ที่ทำไว้ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ประตู โดยตามหลังเวนรูนี่ที่ยิงได้ สองร้อยแปด ประตู และอันดับหนึ่งอย่างอลันเชียเรอร์ตำนานทีมชาติอังกฤษที่ สองร้อยหกสิบ ประตู